สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สองทับหนึ่ง วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูจะพาขึ้นบทใหม่ในบทที่ แปด เรื่องโลกร้อนนะคะ เชิญรับชมค่ะ ก่อนจะเรียนเราจะต้องมารู้จักคำศัพท์ในเนื้อเรื่องก่อนนะคะ เรามาฝึกอ่านพร้อมกันนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง ถุง จอ ห้อง โลก พัง ผัก ต้ม ทะเล สีฟ้า ปลูก ตะเกียบ โรงงาน เปลวไฟ หลอดไฟ ลุกไหม้ จมูก เสื้อกันหนาว ห้องสมุด สู่ แค่ ยาง ติด ปิด ซีก อุด แบบ โฟม ร้อน เดียว เตือน ภัย ดับ ชม ควัน เศร้า หนอ เหม็น ละลาย ฝีมือ คำถาม คำตอบ ทำลาย อาคาร กังวล ก๊าซพิษ เย็นจัด ท่อไอเสีย อุตสาหกรรม ขั้วโลก ทลาย สภาพ รวดเร็ว แปรปรวน เปลี่ยนแปลง ควบคุม มนุษย์ สัปดาห์ ปกติ สุดสายตา กะทันหัน ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว อันตราย พลาสติก น้ำมันรถ สารคดี ภาพยนตร์ อัศจรรย์ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านรู้จักคำนำเรื่องในบทที่ แปด เรื่องโลกร้อน พร้อมถ่ายรูปส่งคุณครูขณะอ่านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ